เอ๊ะหน้าขาวเลยค่อยๆเดินเดี๋ยวล่วง
ดี เดี๋ยวตกลูก
ค่อยๆเดิน
รอย่าก่อน
รอย่าตู้ก่อน จับมือยาตู้ด้วยนะเออเดี๋ยวมาเดินเล่นวันนี้หรือตะวันจะนั่งตรงนู้นหนุนยายน้อยมาแล้ว โอ้โหนั่งให้ย่าใส่นี่เหรอโอ้โห
ดีใจ
ยิ้มหวานหน่อ
ดีใจดีใจ
ย ไหนไหนไหนบอกย่าสิไหนจมูกอยู่ไหนเก่งอะปากอยู่ไหน
อ่า
ปากอยู่ไหน
เออไหนไหนปาก
ปากอยู่ไหน
เอ๊ะ
ปากอันนั้นตา
เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ยใครโทรหาย่าวะ
โอ้คว้าไปโหลโหลเลยเนี่ย
เหรอเอาเขารู้เรื่อง เฮ้ยใครโทรหาย่าวะตะวันฮัลโหลเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหล ให้ย่าใส่รองเท้าก่อนแม่อุ่นคอยข้างล่างนะ
เออแล้วยังไงเขาว่างวันไหน
ตะวัน เดี๋ยวนะสวัสดีค่ะ
23
เออสวัสดีครับยังโอ้โหชะเง้อชะเง้อ
23 วันเสาร์หรือวันอาทิตย์
สวัสดีครับยาน้อยยัง สวัสดีครับยัง
วันเสาร์
สวัสดีครั
อ๋อ
บ
อ๋อวันเสาร์วันเกิดของพ่อปาสมควรแล้วก็
เก่งจังเลย
ฉันก็ต้องเลื่อนไปอีกวันไง
อยู่กับย่าน้อยเหรออยู่กับยายตู้เหรอ